โอ้ย
ไป
งงใจกับราคาเว้ย
น่าขยับได้
โอ้ โอ
อยู่
้ ใคร คุณก๊อฟเหรอ
ใส่ฟิลเตอร์ใน TikTok ไว้
กล้องจะสิงรถกูเลย
โอ้เขาไปทำอะไรนะ
ชี้คุยกับลูกค้ากำลัง present รถคันนี้
อ๋อ
present กันนี้
อยู่กำลัง present อยู่
เป็นอยู่
อ่า
เอ้าน้องครอสจะออกแล้วเหรอครับผม
ใจเย็นพี่บีใจเย็น
อ๋อใจเย็นก่อนอ๋อ
ลูกค้าท่านนี้คุยมา5 วันแล้วก็ยังไม่จบเลย
อ๋อ
เสียงกัน
ลูกค้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแฟนเพจวิน168 คาร์เซ็นเตอร์นะคะวันนี้จะบอกว่าค่าฝุ่น
ยังไงฮะ
มันมาอีกแล้ว
Oh my god
พี่บีถือก่อน
เธอ วันนี้เหมือนเขาบอกว่าบางจุดทะลุไป500อะลูก
โอ้โห
โอ้โหคือค่าฝุ่นหนักมากนะ วันนี้เวลา4 โมงค่าฝุ่นจะทะลุเป็นสีแดงเลย
โอ้
จริง
เตรียมเลยฮะนอนแล้วใส่แมส
เกียมเลย ไม่เราอะเกียมไปไหนดี
โอ้
เกียมไปอยู่ที่ไหนดี
อยู่ใต้ดิน
เครื่องฟอกก็ไม่ช่วยอะไรเลยหรือเปล่านะคะอ่ะวันนี้ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะตอนนี้โปรโมชั่น 4.4 เดินทางมาถึง3 วันแล้ว
อ่า
และลูกค้าให้ความสนใจกันเยอะมากตอนแรกอ่ะไม่ได้พูดในไลฟ์สดนะลูกค้าก็จะยังงงๆว่าเอ๊ะโปร 4.4 มีอะไรให้เพิ่มเติมนะสำหรับใครที่จองรถภายในอาทิตย์นี้ถึงวันที่ 9 ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับผม
ถึงวันที่ 9 นะคะเพื่อมีผู้ช่วยเหลือฉุกเฉินนะปกติแล้วเพื่อให้แค่ปีเดียวตอนนี้เปลี่ยนไปเลยให้3
ค่ะ
ปีเต็มๆใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ก่อนเลยนะ
โอ้โห ครับผม
กดไลค์กดแชร์ก่อนนะจ๊ะ
แชร์นะกดแชร์นะฮะ
แชร์นะทั้งแชร์ทั้งช่อง TikTok นะคะ TikTok Live แล้วก็ทางช่อง Fanpage Live ด้วยนะคะเดี๋ยวเพื่อจะ test เสียงกันสักครู่หนึ่งนะแรกๆเสียงชอบไม่ชัดไม่เข้าใช่ไหมเข้าไหมพี่มิ้ว นะเข้าไหมคะ
เข้าแต่มันเสียงแปลก
หรือว่ามันใกล้กันหรือว่าไมค์มันใกล้กันฉันก็เอาห่างคนละข้างแล้วนะอะอย่างนี้โอเคไหม
ๆคือปิดไมค์ก่อนนะคะ
อ่ะหนูปิดไมค์หนูก่อนเนี่ยคะโอเคไหม โอเคไหมเอ่ย
กดหัวใจด้วยนะคะ TikTok
เสียงโอเคไหมคะแอดมิน
เสียงโอเคไหมเอ่ย โอเคอยู่นะโอเคเท่ากับพี่บิชเดี๋ยวถ้าไลฟ์เสร็จเดี๋ยวฝากพี่ล้างสีดูดฝุ่นให้หน่อยนะคะ
ได้เลยฮะ
เพราะว่าฝุ่นจับมากเลยทั้งภายในและภายนอก ดูดด้านหลังด้วยดูดเฉยๆอุ้ยดิฉันลืมสั่งข้าว แป๊บเลยฉันเห็นรถแก๊ปแล้วปั๊บตกใจเลยอ่ะหลอนเลยอ่ะ แป๊บแป๊บแป๊บลูกค้าแป๊บนึงเนี่ยค้างอยู่หน้านี่อยู่เลยเนี่ย
เสียงโอเคค่ะ
เสียงโอเคแปลว่า อะไรมิวแปลว่าอะไร
เพราะว่าเสียงได้อยู่
วันนี้ไม่กินเส้นวันนี้ไม่กินเส้น ลูกค้าขอเวลาเพื่อแป๊บนึงนะวุ่นวายหน่อย เดี๋ยวให้พี่บีดกับพี่มิวส์พาไปดูรถด้วยป่ะเดี๋ยวไปดูด้วยกัน
ได้เลยครับผม
เมื่อกี้กดเข้าไปหน้าอาหารแล้วกดลืมสั่งได้ไงก็ไม่รู้
อ่า
นะแต่ไม่ลืมกินข้าวนะแต่ลืมสั่งข้าวไอ้ข้าวเนี่ยไม่ลืมกินพอถึงเวลาก็จะเดินไปกินแล้วก็งงอ้าว แล้วข้าวกูล่ะ วันนี้มา รถปีเดียวกันคนละรุ่นเอ้ยรุ่นเดียวกันเอ้ยคนละเกียร์ เนี่ยลานาก็ค้างแบบเนี้ย
อ่า
อ่ะ เนี่ยเดอ นั้นไหนเข้ามาหน้า LINE MAN เข้ามาหน้า Grab ก็ลูกค้าเพื่อนะลูกค้าเพื่อขับ LINE MAN หรือว่าขับ Grab ก็สามารถออกรถได้นะคะเพียงแค่ลูกค้าไม่ติดแท็กซิ่งนะคะหรือว่าลูกค้าที่มีเครดิตดีสามารถออกได้ลูกค้าเพื่อออกไป2คันแล้วนะ ออกไป2คันละเดี๋ยวนะอ่ะเดี๋ยวพี่บีกับพี่มิ้วแพนไปดูรอบๆรถก่อนเลย
ได้เลยครับผม
เอ๊ะเน็ตไม่ดีหรอ
วันนี้น้องมิวเราเอารถถูกๆมาใช่ไหม
ใช่ค่ะอีโคคาร์ค่ะ
ก็ค่ะ ไง มีใหม่ด้วยนะฮะ
อ่า
ไม่น้อยปีใหม่ไม่น้อยนะครับผม ขับไปไหนก็มีแต่คนบอก
เออ
เพราะว่าไม่ได้ล้าง
โอ้
โอ้
อันนี้อะไร TRD เหรอ
นี่คือทีอะไรเทอร์โบ
คืออะไร
ทั้งสี่ชุดต่างของใคร
อ่า
อย่างไง
คันนี้สวยมากนะคะ
มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้วันนี้นะคะ
อ่า
เป็นรถที่รุ่นเดียวกันนะคะปีเดียวกันคือปี 19 นะคะแต่คนละเกียร์นะคันนี้เกียร์ออโต้คันนี้เกียร์ธรรมดาอ่ะพี่บีดถ้าเป็นพี่บีดขับรถรุ่นไหน
เกียร์ออโต้เท่านั้นครับผม
ทำไมขับธรรมดาไม่ได้ถามก่อน
เพราะว่า แยกประสาทไม่ได้ครับผม
ดูสิ เตดึง
แยกประสาทไม่ได้
แยกประสาทไม่ได้อยู่ต้องเหยียบคลัตช์ด้วยแล้วก็สับเกียร์อีก
เตดึง ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่มีร้านที่คุณจะกิน เก็บไว้ก่อนละกันไม่สั่งละอ่ะเดี๋ยวว่ากันอ่ะอย่างนั้นอ่ะ
เอ้า งอนเหรองอน
งอนนะทั้งสองคันนะคะได้รับการตรวจสภาพแล้วเรียบร้อยสีดำตรวจยังพี่บีช
ตรวจแล้วครับผมแต่ว่าใบยังไม่มานะฮะ
ตอนนี้ค่ะอีกกี่คันที่ใบยังไม่มาคะ
โอ้ครึ่งหลังทั้งหมด
ครึ่งหลังทั้งหมดเลยนะคะอ่ะครึ่งแรกนะคะไม่ใช่ฟุตบอลนะ
ใช่
<laughs>
ครึ่งแรกอ่ะครึ่งแรกมาแล้วนะคะคันนี้นะคะเป็นมิตซูบิชินะคะจะเรียกว่ามิตซูบิชิเขาเรียกอะไรแอทรานะแอทราเป็นรถแบบซีดานคือ4ประตูแต่ถ้าเป็นมิลาดอะมิลาดจะเป็นย่อมาจากมิล่าหรือเปล่า
มีเรื่อง
มิลาดย่อมาจากเป็นรถ5ประตูนะคะ
อ่า
คันนี้ตรวจได้สภาพ A เลยนะคะคันนี้เร่งไมล์เพียงแค่ 130,000 โลนะถามว่าไมล์วิ่งสมน้ำสมเนื้อนะทั้ง2คันเป็นรถปี 2019 วันนี้เพื่อปล่อยโปรพิเศษผู้ช่วยเหลือฉุกเฉินเพิ่มไปเลย3ปีเต็มนะคะอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวเราจะเริ่มดูสีบรอนเทาก่อนนะอันนี้เหมาะเลยสำหรับคนที่ขี้เกียจสับเกียร์
ครับผม
หรือขับเกียร์ธรรมดาได้แต่ไม่แข็ง หรือขับรถเป็นใหม่ไม่เคยหัดขับเกียร์ธรรมดาเลยนะคะคันนี้จอดง่ายประหยัดน้ำมันไม่ต้องรอน้ำมันถูกทั้งมันแพงนะหรือว่าไม่ต้องรอช่วงน้ำมันแพงแล้วจอดรถไว้เฉยๆถูกก็ได้แพงก็ได้สู้ทุกราคา รถรุ่นนี้น้องสู้มากนะคะสู้น้ำมันมากนะคะไม่กินน้ำมันเลยนะคะตัวนี้จะเป็น
อ่า
body 4ประตูนะคะเป็น body ที่เพื่อว่ามันไม่แย่นะมันไม่แย่นะเดี๋ยวเพื่อขออนุญาตเอากุญแจแป๊บหนึ่งเป็นสีบรอนซ์เทานะคะจริงๆแล้วเนี่ย เฉดของมิซูเนี่ยในการทำสีนะคะเพราะว่ามันไม่ได้ดูแก่นะ พูดแก่แก่ต้องไปทำพี่บีไม่ได้ดูแก่
อ่
อ่า
นะ
า
ก็คือบรอนซ์เทาปกติอะถ้าเป็นบรอนซ์เทาที่เราชอบบอกว่าแก่ๆสีมันจะออกไปทางสว่างใช่ไหมพี่บีสีที่พวกเธอไม่ชอบไงแต่อันเนี้ยมันเป็นสีโทนบรอนซ์เทาเข้มนะคะมันก็เลยดูไม่แก่นะและสีเนี้ยดูแลรักษาโคตระง่ายเลยลูกค้านะ
ครับผม อ่า
ตัวนี้การเปิดด้านหลังด้วยความที่เป็นรถ Eco Car Eco Car จะใส่ออปชั่นมาให้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะไม่เยอะเท่าไหร่ก็คือด้านหลังยังจะต้องเป็นการเสียบ กุญแจในการเปิดอยู่นะ
อ่า
ซึ่งรถรุ่นอื่นๆเนี่ยไปละ ไปยันแม่ละแต่รถรุ่นนี้ยังอยู่ยันพ่ออยู่นะคะแต่ก็ไม่แย่ถามว่ามันก็
อ่า
security ดีนะคะเวลาถ้าเราลืมล็อกหรือลืมกดปิดล็อกเนี้ยมันคนอื่นก็เปิดได้ง่ายอันนี้มันก็มีข้อดีจุดเด่นแล้วก็จุดด้อยเหมือนกันนะคะด้านหลังสามารถใส่สัมภาระใส่ของใส่ผักใส่ปลาใส่ถังแก๊สได้
ค่ะ
เอาสินะในราคารถเพียงแค่ 200,000 กว่าบาทเท่านั้นคันนี้ผ่อนนะประมาณ 6,000 ตีเป็นเลขกลมๆนะทั้ง2คันเลย
อ่า
ผ่อนประมาณ 6,000 จริงๆไม่ถึงหรอกแต่ว่าขออนุญาตตีเป็นเลขกลมๆให้ดูกันนะคะด้านหลังนะใส่ได้เยอะไม่ได้แย่นะคะโครงสร้างด้านหลังก็สวยๆเลยนะคะจริงๆรถนะเพื่ออยากให้ดูแบบทุกจุดเลยไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างด้านหลังด้วยนะคะหรือตรงนี้ด้วยนะแต้มเมจิกโรงงานตัวนี้อยู่ครบนะนี่หัวน็อตนี่สวยงามมากนะคะคันนี้ไม่130,000นะบางท่านบอกน้อยนะคุณเพ่ยบางท่านบอกเยอะแต่อย่าบอกว่าขับมาปกตินะคะไม่ได้ถือกับว่าเยอะเวอร์นะคะอยู่ในขั้นกลางๆนะอ่ะด้านหลังนะคะฝาท้ายนะคะสวยงามมากแต้มเมจิกโรงงานอยู่ครบนะคะ เม็ดอาร์คโรงงานนะคะตัวนี้นะคะมีไฟส่องป้ายทะเบียนมาให้เรียบร้อยด้วยความที่ Attrage นะคะเป็น Eco Car เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่เพ่ยบอกไปข้างต้นนะออปชั่นมันจะแบบไม่หวือหวานะแต่ราคามันได้และที่สำคัญคือมันได้รถปีใหม่ด้วยสำหรับใครที่แบบเอ้ยอยากได้รถปีใหม่ๆเลยอย่างเงี้ยและ Eco Car เลยแล้วก็อยากได้4ประตูด้วยก็ Attrage จะเป็นติด1ใน5ที่ทุกคนต้องนึกถึงนะคะด้านล่างมีอะไรมาให้บ้างมาเดี๋ยวมาดูกัน แทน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 แท นอุ้ย
อุ้ย
ไม่มียางอะไหล่มาให้นะคะ แต่เพ่คิดว่าเดี๋ยวไปดูอีกคันนึงนะ ถ้ามีแสดงว่าทีมงานลืมใส่นะ แต่จะบอกว่ารถรุ่นปีหลังๆเนี่ยนะคะ อันนี้โครงสร้างนะให้พี่มิวดูก่อนสวยงามมาก รถรุ่นปีหลังๆอ่ะจะไม่ค่อยมียางอะไหล่มาให้ แต่จะเป็นชุดปะยางซะส่วนใหญ่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคุณเพ่ยมันมีสเปซพอด้านหลังพอจะใส่ได้อะหายางอะไหล่ให้พี่ใส่ได้เลยไหมเพ่ยหาให้ได้นะคะ เพราะว่าบางท่านก็คือกลัวเกะกะ บางท่านก็กลัวตัว body รถหนักนะ บางท่านก็กลัวแบบมันไม่สวยโน่นนี่นั่น แต่ถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดว่ามาจากศูนย์แล้วไม่มีมาเดี๋ยวเพื่อใส่ให้ แต่ถ้าอันนี้มีจากศูนย์แล้วทีมงานอาจจะลืมใส่เท่านั้นเองค่ะ แต่ว่าวันออกรถรับรองว่าครบแน่นอนนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในนะ ก่อนที่จะไปดูภายในอยากให้ดูห้องโดยสารตอนหลังก่อนนะ พี่บิดเปิดเลยคลัช อ่ะ ขออนุญาตเหยียบนะ นี่ ด้านหลังนะคะเบาะเป็นเบาะผ้านะรุ่นแอททาจะไม่ค่อยมีเบาะหนัง ถ้ามีเบาะหนังแสดงว่าทำมาเองแน่นอนนะคะ เป็นเบาะผ้าตรงตามรุ่นนะคะ ผ้าก็จะเป็นแบบ จะอธิบายยังไงดีอะเป็นผ้าแบบ ดั้งเดิมไม่ได้มีความวิเศษวิโสอะไรนะ จะบอกอย่างนี้นะ อันนี้หนูรีวิวตามจริงเลยไม่ได้บอกว่าโอ้ผ้าสักการาดอะไรอย่างนี้ หรือว่าโอ้ผ้าหนังอะไรนะผ้าอาคันธาราอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ คือมันเป็นผ้าปกติแหละด้วยความที่รถเป็นอีโคคาร์นะคะ cost ในการผลิตของเขามันจะไม่ได้สูงมากนะคะ เขาจะเน้นใช้งานและเน้นการประหยัดน้ำมันเป็นหลัก และที่สำคัญคือประหยัดเงินในกระเป๋าในการผ่อนด้วยนะคะอ่ะตรงกลางนี่ลืมหัวใจอีกละ ทึด มีที่วางแขนและวางแก้วน้ำด้วย ปกติแล้วเนี่ยรถพวกอีโคคาร์เนี่ยจะไม่ได้ให้ฟังก์ชันนี้มานะ แต่น้องแอทราจะให้มาด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวไปนั่งคนขับให้ดูนะ คันนี้ด้วยความที่เป็นรถปีใหม่เนาะก็จะได้ออปชั่นต่างๆ นานามาให้ด้วยนะคะอุ๊ยคันนี้ได้หน้าจอมาแล้วเรียบร้อยนะ เป็นการติดหน้าจอ Android มา เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะ นี่ การสตาร์ทรถนะ ถามว่าตัวมิซูอะถ้าเป็นตัวอีโคคาร์มันจะเวลาการสตาร์ทอะไดสตาร์ทมันจะดังแบบนี้อยู่แล้ว แล้วก็เวลาเมื่อกี้เพิ่เปิดก็คือเปิดแอร์นะคะ ตอนเปิดแอร์มันจะมี ความดังของเสียงพัดลมนิดนึง ไม่ต้องตกใจนะ อ่ะ นี่การแรปเลย
นี่
ไม่ใช่หักนะพี่เบสฉันไม่ได้ทำไม่ต้องมาอ่ะ
อ่ะ
เออ
ฉันไม่ได้ทำอะไรพัง
เออ
มันแค่ลงล็อก แค่นั้น
อ๋อ
อ่า
เองนี่วางมือ ปกติ แต่ข้อควรระวัง ถ้าน้ำหนักคุณเยอะเกินไป เก็บไปเถอะ ฉันว่าดีกว่านะ เดี๋ยวมันจะแบบ ลงไป อันเนี้ยคือข้อควรใช้ก็คืออย่าหนักเยอะเกินไป เพราะดูแล้วจาก สภาพน้องแล้วนะคะ
อ่า
หรือขนาดไซส์น้องแล้วเก็บเถอะนะ
ครับผม อ่า
อ่ะตัวนี้พวงมาลัยได้ multifunction นะคะ ด้วยความที่อย่างที่บอกว่าเป็นรถ eco car ฟังก์ชัน multi ก็จะไม่ได้เยอะแบบโอ้โหอลังการงานสร้างนะคะ แค่มีเขาเรียกว่าโหมดตรงกลางนะคะ แล้วก็มีเบาเสียงลดเสียงนะ สามารถรับสายวางสายในรถได้ด้วย นี่อุปกรณ์จับคู่นะคะ หน้าจอนะนี่เจ้าสไปร์เราเนี่ยนะ เจ้าสไปร์เราแน่นอนเลยเธอ เนี่ย
นะฮะ โอ้
SPRITE
อ่า
อันนี้ทีมงานน่าจะแอบลองต่อแล้วเนี่ยนะคะ
อ่า
รับสายวางสายในรถได้ด้วยนะคะหลุมแอร์นะคะ การเปิดปิดแอร์ยังเป็นฟังก์ชันแบบมือหมุนธรรมดาแบบปกติ และมีการไล่อากาศระบายแบบมือหมุนตามปกติเหมือนรถสมัยเมื่อก่อนเลยนะคะหลุมแอร์ก็จะเป็นหลุมแอร์ขนาดไม่ได้ใหญ่มาก
อ่า
แต่ด้วยความที่มิตซูนะ ยืนหนึ่งเรื่องแอร์เลย เพราะฉะนั้นปัญหาตู้แอร์รั่วแอร์รั่ว หรือแอร์ไม่ฉ่ำมงไม่มีแน่นอนในมิตซูนะ เชื่อเลยนะ
อ่า
อ่ะอุปกรณ์ได้อะไรมาบ้างคันนี้ ขออนุญาตนะ วันนี้ใครไม่ถูกใจ 2 รุ่นนี้จะบอกให้ว่ามีแอททราปีหน้าใหม่ล่าสุดเข้ามาอีก
อ่า
อ่า
ไม่กรุบมากไม่กรุบมากอ่ะตัวนี้มีสมุดการรับบริการและคู่มือการใช้งานด้วยนะคะ อันนี้เข้า มันไม่ได้เข้าเกือบทุกระยะนะคะ แต่เขาน่าจะดูแลระยะนอกมานะ แต่ก่อนที่จะส่งมอบเนี่ยน้องเพชรจะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์ แล้วก็มีการ recheck สายพานหน้าเครื่องนะคะ ตู้แอร์ต่างๆ น้องเพชร recheck ให้หมดเลย อย่างพวกของเหลวเนี่ยเพชรถ่ายให้ 10,000 โลนะคะ ถือว่าเป็นระยะที่สูงที่สุดละสำหรับรถ Eco Car นะคะ แต่ถ้าเป็นรถพวก premium car อย่างเงี้ยมันก็สามารถ เขาเรียกว่าขึ้นระดับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไปได้อีกนะคะ แต่จริงๆระยะหมื่นโลเป็นระยะที่แบบกำลังดีละทุกคนกำลังดีละนะคะอ่ะตัวนี้หน้าจอด้วยความที่เขาเป็นฟังก์ชันหน้าจอที่เปลี่ยนมา เพราะฉะนั้นเนี่ยใส่มาให้เต็มคาราเบลแน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ การใส่ Google Map นะ ซึ่งพี่บอกเลยว่าถ้ารถรุ่นไหนที่มันเก่าละ หรือว่าออกมาสัก 5 6 7 ปีละ หน้าจอยังเป็นหน้าจอแบบเดิม เอาไปเปลี่ยนแบบนี้ โคตรเจ๋งเลยนะคะ และรุ่นนี้คือไม่เปลี่ยนหน้าเฟรมเฟรมคือตัวนี้ สามารถฝังเข้าไปได้เลย และได้หน้าจอขนาดใหญ่อย่างดีด้วยนะคะนี่ ก็สามารถค้นหาได้เลยนะคะ ว่าคุณจะไปที่ไหน เนี่ยชัดมากพี่บีด
ไม่ใช่มากๆเลยครับ
ชัดมาก
ชัดมากจริงนะเธอ เนี่ยดูสิ
เหมือน iPad เลย
อ่า
พี่มิวพูดถูก
อ่า
เหมือนเรายก iPad มาที่นี่
อ่า
ตอนนี้พวกคุณอยู่ที่นี่นะ เนี่ยพวกคุณอยู่ที่นี่เนี่ย เนี่ย เห็นไหมเนี่ยเสถียรมากๆนะคะ แต่ว่าเวลาการแบบ zoom in zoom out อ่ะมันจะใช้ระยะเวลานิดนึงนะ ใครที่ใจร้อนก็คือ ทำยังไง <laughs> ใจร้อนคือ เปลี่ยนใหม่ต้อง
อ่า
อ่า
ใจเย็น ไม่ใช่แบบปื๊ดแล้วให้มันขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ คือบางทีเนี่ยหน้าจอมันต้องเขาเรียกว่ามันจะ delay นิดนึงเนาะพี่บีเนาะดูดิ
ใช่แล้วครับ
เนี่ยมันต้องซูมแบบ เนี่ยเห็นไหมซูมแบบมีสติ นะสติด้วยนะคะอ่ะตัวนี้มีระบบความปลอดภัยอะไรมาให้บ้างนะคะ มี airbag 1 airbag 2 นะคะ เป็นมาตรฐานของตัว Eco Car ที่จะมี airbag ประมาณ 2 ลูกเท่านั้นนะ โอเค เดี๋ยวไปดูเครื่องกันนะ คันนี้อ่ะเกียร์ออโต้นะจำไว้สีบรอนซ์เงินที่วางขายที่เต็นท์วิน168 คาร์เซ็นเตอร์ สี บรอนซ์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ อย่าสลับกันนะ อย่าสลับกันนะลูกค้าอ่ะพี่ดูไลฟ์สดมาตัวสีดำอ่ะสีดำธรรมดาค่ะ คือจะบอกว่ามันเหมาะสำหรับคือคนที่ขับได้เท่านั้น ทัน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 อ่ะ
อ่า
อะไรก่อนนะอ่ะตัวนี้เป็นบล็อกเครื่องนะคะ เป็นบล็อกเครื่อง 1,200 ซีซีเป็น Eco Car นะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นเครื่องที่ ของแบบมิซูแหละที่ทำออกมาเป็น Eco จะอยู่ในมิลาดอยู่ในแอทรานะคะ สภาพเครื่องก็สวยงามนะคะ แต้มเมจิกโรงงานก็มีให้เห็นประปรายมาบ้างนะคะ คันนี้ถือว่าสภาพสวยนะเพื่อก็เก็บงานมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ โอเค มาไปต่อ Eco Car อีก 1 คัน ตอนนี้มี 3 สีนะ ดำ บรอนซ์ ขาว
โอ้โห
เอา
รอสีขาวอยู่นะครับตอนนี้
รอสีขาวอยู่
พนักงานที่นี่ก็เป็นแบบเหมือนกันนะ มีสีดำถามหาสีขาว มีสีขาวถามหาสีบรอนซ์
อ่า
เป็นอย่างนี้ละทุกคนอ่ะ
ทุกสีเลย
อ่า
มีสีบรอนซ์ถามหาสีแดงเนี่ยอ่ะมึงขายให้ได้ก่อนนะตอนเนี้ย คันนี้อ่ะเป็นสีดำนะคะ เป็นรุ่นเดียวกันเป็นปีเดียวกัน 2019 นะคะ แต่ตัวนี้เป็นออปชั่นของเกียร์ธรรมดานะคะ ด้านหน้าเหมือนกัน สเปคเดียวกัน ไซส์เดียวกัน หลุมไฟตัดหมอกฝัง LED มาเหมือนกันนะคะ แต่ตัวนี้ได้สีดำดุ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 เลย
อ่า
นะ ด้านในเบาะผ้าเหมือนกัน ออปชั่นไม่ได้มีอะไรต่างกันเยอะ ล้อ ได้เป็นล้อกระทะ กระทะนะไม่ใช่กระทะทองแดง ล้อกระทะแล้วก็ฝาครอบล้อนะ
อ่า
ตัวนี้ เป็นฝาครอบล้อนะที่เห็นฝาตันๆแบบนี้ มันจะเป็นออปชั่น standard มาตรฐานที่มาจากศูนย์เลยนะลูกค้า เป็นออปชั่น standard ที่มาจากศูนย์เลยอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อเอากุญแจก่อน อย่างที่บอกว่าเนี่ยเขาก็ยังทำฟังก์ชันอะไรที่มันเป็นแบบ เป็นแบบเหมือนเดิมอยู่อะไรเงี้ยอ่ะ ตัวนี้นะคะโครงสร้างสวยงามมากนะคะหัวน็อตเดิมนะคะสีบางๆนะแต้มเมจิกโรงงานมีเหมือนเดิมนะคะอ่ะ เปิดกันดูแต้มแนน แสดงว่าอันนั้นลืมใส่พี่บีชนะคะ
อ่า
ครับผมตามลาย
ตัวนี้ยางอะไหล่นะคะมาพร้อมตัวครอบล้อนะคะที่เป็นล้อเหมือนแบบ ไม่มีตัวล้อกระทะครอบนะล้อกระทะครอบสามารถถอดอันนั้นอะใส่เข้ามาติดใหม่ได้นะคะตัวยางก็จะเป็นยางประมาณขอบ 14-15 ขอบเล็กนะคะโครงสร้างภายในสวยเดิมๆเลยนะคะไม่มีตำหนินะไม่มีตำหนินะ ปิดนะคะแล้วก็ด้านในตัวนี้นะคะก็สภาพเดิมเลยสวยงามมากนะ ตัวนี้สีบางมากนะกรอบด้านในสีสวยเลยสีดำนะคะกระจกเดิมนะรถคันนี้ราคาถูกกว่าเกียร์ออโต้ประมาณ 10,000 บาทนะ 10,000 บาท
ได้สองท่อด้วย
ได้2ท่อด้วย
สองท่อแต่งนะครับ
2ท่อแต่ง
อ่า
อีกอันออกไหมถามก่อนนะคะอ่ะไปดูออปชันภายในกันนะ
อ่า
ด้วยความที่เป็นออปชันเกียร์ธรรมดาแต่ก็ยังมีระบบความปลอดภัย Airbag มาให้นะ
อ่า
โหเลขใหม่ 30,000
โอ้
30,000 30,000 โล
ดีมากเลยนะเลขดี
เลขดีเลขดีนะในท่าหน้าเนี่ยอันนี้เท้าซ้ายนี่คือพอเหยียบคลัตช์นะคือถามว่าคลัตช์ตัวนี้ หนักหน่วงไหมไม่หนัก เบา พี่บีดฉันว่าเธอขับได้จริงๆหน้าจอเดิมของเนี่ยตัวมิซูจะเป็นหน้าจอแบบนี้แต่คันนั้นคือเปลี่ยนหน้าจอมาถ้าคุณจะใช้หน้าจอเดิมก็จะได้หน้าจอตัวมิซูเนี่ยแหละนะคะ
เจอแน่
origi นะ เฟรม origi สัมผัสไม่ได้กดได้อย่างเดียวนะคะกดได้อย่างเดียวสัมผัสได้นิดนึงด้านล่างนะคะแต่มันไม่เสถียรอะจะพูดยังไงดี
อ่า
มันไม่เจ๋งอะ
อ่า
น่าเห็นไหม จอยังไม่ฝังมาเลยไอ้กล้องยังไม่ฝังมาเลย มันก็เสียบอันนี้ก็ยังเสียบไม่ได้เห็นไหมเนี่ย
อ้าว
ดิสก็ยังเนี่ยไม่ได้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย อะไรได้บ้างเนี่ย
อะไรเนี่ย
เคลียร์เลยเคลียร์กันเลย อ่ะ วิทยุได้รับสายวางสายในรถต่อบลูทูธได้นะคะหน้าจอตัวนี้นะตอนนี้นะ
ครับผม
แต่คันนี้ไม่มีจอตัวนี้เข้ามาแต่อย่างที่บอกว่าวันนี้จองให้เพื่อแค่ 1,000 ใช่ไหมพี่มิว
ใช่แล้วครับผม
ใช่ได้
1,000 ได้ลดอีก 10,000 10,000 นั้นไม่เอาไปส่วนลดจะเอาไปใส่หน้าจอเงินที่เหลือคืนพี่ก็ได้
อ่า
คันนี้จัดไฟแนนซ์ ประกันภัยแค่ 3,800 เท่านั้นเอง
โอ
อ่าโอ้
พี่
้
เงิน 10,000 เนี่ยแทบจะเอาไปแต่งรถแล้วก็ซื้อประกันภัยรถยนต์ก็ได้
โอ้โ
โอ
นะคะ
ห้คุ้มเลย
ก็จริงๆอ่ะคุ้มจริงๆนะคะเกียร์เข้าง่ายพี่บีฉันว่าเธอขับได้นะ
โอ้ย
โอ้ยต้องฝึกแล้วไหมกับคันนี้นะครับผม
เนี่ย ดูสิ ฐานะแบบเธออ่ะ
อ่า
เออ
เนี่ยดูสิ
เจอแน่
เออ
เนี่ย
1669นะครับผม
เนี่ย คือเธอมันง่ายมากแล้วดูคลัชมันนุ่มมากเว้ยนะเลขไมล์มันเพียงแค่ 30,000 โลคือรถแบบไม่ได้ลำบากลำบนอะไรเลยเนี่ยคือตอบโจทย์มากสำหรับคุณผู้หญิงคุณผู้ชายน้องๆที่ขับรถเป็นใหม่แต่ไม่เคยขับเกียร์ออโต้เลยขับเป็นเฉพาะเกียร์ธรรมดาเพราะว่าเกียร์มิซูอะ โอเคมากนะ
อ่า
อ่า
มันไม่ได้เป็นหัวเกียร์ตัวเล็กกระปุกลุกกระปิกลิกเกินไปเป็นหัวเกียร์ที่ขนาดจับพอดีมือและที่สำคัญคือคลัตช์ไม่จมเหยียบง่ายมากนะคะและคันนี้เลขไมล์ค่อนข้างน้อยด้วยสภาพสวยนะบอกแค่นั้นแหละโอเคเดี๋ยวไปดูหน้าเครื่องกันนะอย่าลืมนะจองแค่1,000 เดียวพี่ได้ส่วนลดไปเลย10,000นะส่วนลด10,000นะตัวนี้กับตัวนี้ ขอบยางไม่เท่ากันนะเดี๋ยวค่อยอ่านให้ฟังแล้วกันสเปคตัวนี้นะคะใช้ยาง Maxxis นะตัวขอบยางตื้อขอบ15นะตัวนี้เป็นยาง ติดรถของดันลอปนะคะจริงๆอ่ะเป็น ปีตามติดรถแหละแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้งานนะคะตัวนี้ขอบ ตืดตืดตืด อันนี้อ่านยากจริงอันนี้ขอบ14 นะ
อ่า
อ่า
ด้วยความที่ออปชันมันไม่ใช่มันไม่เหมือนกันนะตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์ธรรมดามันจะถูกเปิดตัวของห้างมันถูกกว่าเกียร์ออโต้อยู่ละนะคะอันนี้ก็ได้ขอบ14อันนี้ได้ขอบ15มันเลยดูสเปครถมันแบบทำไมความสูงมันต่างกันวะอะไรเงี้ยอันนี้คือจะบอกว่าขอบยางมันต่างกันเท่านั้นเอง แงะแงะแงะ อ่ะมาละนะอันนี้สภาพเครื่อง พี่เวทพี่เวทพี่เวท
ใส่เบรกมือไหมครับ
ใส่เบรก
โอ้ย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 
พี่เวทพี่เวท
ละเออ
เอ้ย
<laughs>
พี่เวทโอเคนะ
โอเคเลย
เดี๋ยวค่ะนี่น้องวันนี้โคคานะทุกคน
อ่า
อ่ะ
อ่า
สภาพเครื่องนะคะตัวนี้นะสวยงามมากแต้มเมจิกโรงงานนี้เห็นอยู่หลายจุดหลักๆด้วยกันนะคะสภาพเครื่องตัวเดียวกันเครื่องตัวเดียวกันเป๊ะต่างกันแค่คนละเกียร์เท่านั้นนะคะ อันนี้จะบอกว่า มันมาก็เป็นอย่างนี้เลยนะ ไม่ได้ไปทำอะไรมันนะมันลอกตามกาลเวลาพี่บีนหัวน็อตเดิมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเดิมหมดเลยนะ
ครับผม อ่าเดิมหมดเลยนะฮะ
เฟดตามกาลเวลานั่นเองนะคะแต่แต้มเมจิกโรงงานให้ดูโครงสร้างประกอบหลายๆจุดเป็นหลักนะลูกค้าเวลาซื้อรถอะนะคะอย่างที่บอกว่าตอนนี้ เต็นท์วิน168 คาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะเราได้รับ เกียรติจากทางวันทูคานะคะเราซื้อแพ็กเกจในการตรวจ inspection พี่บีก็คือไล่ตรวจไปแล้วทุกคันที่เปิดขายในวันทูคาและเว็บไซต์ของร้านใครที่แบบว่าคุณเพ่ยพี่เห็นนะในไลฟ์สดคุณเพ่ยบอกว่าคุณเพ่ยตรวจรถใช่ไหม พี่อยากได้ความมั่นใจก่อนที่จะซื้อรถคุณเพ่ยขอเป็นใบรับประกันหรือใบตรวจรถที่ได้มาตรฐาน ตอนนี้เพ่ยก็มีอีกแบรนด์หนึ่งก็คือ Inspection น้องพี่บิดเนาะ
ใช่แล้ว
แล้วก็มีแบรนด์ชิคด้วยใช่ไหม
ใช่แล้ว
ก็แล้วแต่เลยนะคะว่าใครอยากจะได้ใบตรวจสภาพจากบริษัทไหนนะคะ อย่างที่บอกว่าของเพ่ยเนี่ยเต็นท์อยู่จังหวัดเชียงใหม่ก็จริง แต่ว่าหนูมีลูกค้าอยู่ทั่ว 77 จังหวัดในประเทศไทย เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดเพื่อส่งรถให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นด้วย ถือว่าเป็นแบบสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดได้เลยนะคะ โอเค อย่าลืมนะโปรโมชั่น 4.4 ให้แค่อาทิตย์นี้ถึงวันที่ 9 เท่านั้นนะคะ ฝากไว้ด้วยสำหรับ 2 คันนี้ผ่อนเพียงแค่ 5,000 กว่าๆเท่านั้นนะคะ มี 2 คันรีบเลยหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ